ตะวันฉายนี่ขึ้นชกทางด้านของมุมน้ำเงินนะครับ เจอกับนักชกรุ่นน้องครับอายุสิบแปดปีครับตะวันฉายยี่สิบเอ็ด ทักษะมวยสากลนี่อยู่ที่แดงอยู่แล้วครับ ส่วนทางด้านของคู่ชกนี่ก็แน่นอนครับ มีความเป็นมวยสากลสูงครับ รูปร่างดีด้วยครับทางด้านของนักชกมุมแดงครับ <laughs> ต้องเน้นลูกหนักครับตะวันฉายครับ ก็ชกในนามของสโมสร สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ รอน้องๆถ่ายเป็นช็อต เน้นลูกหนักครับตะวันฉายครับ ถ่ายเป็นช็อตเอาถ่ายเป็นช็อตเอา นี่คือการแข่งขันมวยสากลชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ รุ่นหกสิบเก้ากิโลกรัมครับ โอ้สรีระดีเหลือเกินครับทางด้านของนักชกมุมแดง อ่ากระแทกหมัดหน้าดีมากครับ หมัดซ้ายแต่ว่าซ้ายของตะวันฉายไม่โดนครับ ลุกโอ้ยหมัดหมัดจ่าครับ หมดยกที่หนึ่งครับ น้องน้องน้องอาลานะครับ ส่วนรัฐพลการลำดวนก็สมาคมสมาคมกีฬาจังหวัดตรังนะครับ รัฐพลนี้อายุ สิบแปด ปีนะครับจากสมาคมกีฬาจังหวัดตรังครับส่งเข้าประกวด ตะวันฉาย ยี่สิบเอ็ด ครับ ก็จากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ เอาแตกแล้วครับโอ้โห อ่าแตกแล้วครับตะวันฉายแตกครับ โอ้แตกบริเวณเปลือกเปลือกตาด้วยนะครับ โดนต่อยไม่ถึงนะครับต่อยไม่ถึงครับโอ้โหเนี่ยครับทักษะความเป็นมวยอยู่ที่มุมแดงครับ กรรมการต้อง กรรมการให้หมอดูนะครับ ว่าอย่างไรครับหมอว่าไงครับ หมอว่าอย่างไรครับนี่เป็นยกสองเท่านั้นเองครับ
ครับในเรื่องของมวยสากลครับกรรมการพยายามเตือนอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการชกต่ำครับชกแล้วเอาหัวเข้าไปก่อนนี่แหละครับ
ต้องรอดูนะครับตอนนี้ตะวันฉายนี่แพทย์ดูฮะ
สำคัญที่สุด นะครับ
ก็ดูละเอียดดูนานทีเดียวครับ เอาละครับชกได้ครับชกได้ครับ โอ้ซ้ายครับซ้ายตรงทำได้ดีครับ เดินอัดเลยนะครับใช้ความหนักครับตะวันฉายใช้ความหนักครับ ใช้ความหนักครับ ใช้ความหนักครับ โอ้เกมเดือดครับโอ้ย ขวาซ้ายขวาครับ ใช้ความหนักครับ อ้าวโดนหมัดหนึ่งสองครับรัฐพล เนี่ยครับต้องใช้ลูกหนักครับถ้าเกิดช้านี่ความเป็นมวยนี่แดงจะเป็นมวยมากกว่าครับแม้ว่าจะอายุน้อยครับ อ่าครับ แต่ว่ารัฐพลเองก็ไม่มีลูกตกใจนะครับถือว่าใช้ได้ครับ หัวจิตหัวใจใช้ได้ครับแต่แต่ว่าตะวันฉายมีปัญหาที่เปลือกตาครับ เปลือกตาฝั่งซ้ายนะครับ เปลือกตาฝั่งซ้ายครับรัฐพลดูครับนี่ครับความเป็นมวยเอาโดนหมัดหนึ่งสองของตะวันฉาย เอาละครับปัดไม่ถึงครับอ่าดันเข้าเชือกโอ้วิ่งตามต่อยเลยครับ เอาละครับกดดันพอสมควรครับกดดันพอสมควรครับ โอ้คู่นี้นี่แฟนแฟนแฟนเชียร์กันเยอะครับ โอ้โหนี่ครับทิ้งทั้งไหล่ครับ เดินเบียดเดินขู่เข้าไปครับหมัดขวาหมัดซ้ายอ้าวฮุกขวาครับ เลือดอาบนะครับตะวันฉาย เอาสายตรง แหมหมัดนี้หมัดนี้จวดลมครับ อ่าลูกนี้นี่ ลูกลูกลักษณะแบบนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับมวยสากลสมัครเล่นไม่ได้นะครับลูกนี้
<laughs> เอาละครับว่ากันใหม่ครับ ลูกลักษณะแบบนี้หักเหลี่ยมแบบเหมือนแบบมวยไทยนี่ไม่ได้ครับ โอ้ยโอ้โหโดนเต็มเต็มครับ รัฐพลเต็มเต็มครับแต่ว่าเอาคืนครับ โอ้ กองเชียร์ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เนี่ยครับรัฐพล นักมวยจากสำนักงานอ่าอะไรครับสมาคมกีฬาจังหวัดตรังครับ รัฐพลถือว่าหัวใจดีครับหัวใจดีครับ
ครับในกีฬามวยสากลสมัครเล่นนั้นนะครับนักมวยต้องรู้กติกา นะครับเป็นการต่อสู้ของนักมวยสมาคมมวยสากลสมัครเล่นพยายามที่จะสร้างมาตรฐานการแข่งขันให้ได้มาตรฐานมากขึ้น
ส่วนวันนี้ตะวันฉายครับ แตกกันนะครับแตก
ครับคนดูก็ต้องรู้กติกาด้วยนะครับเพื่อสร้างมาตรฐานที่ดีให้กับ วงการมวยสากลสมัครเล่นของประเทศไทย
ต้องประคบเลยครับเปลือกเปลือกตานะครับเป็นลักษณะเปลือกตาครับ เปลือกตาฝั่งซ้ายครับ สองยกผ่านไปนะครับเดินทางมาถึงยกสุดท้ายนะครับยกที่สามครับ รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับถ้าเกิดชนะจะได้เหรียญทองแดงครับ ตะวันฉายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมุมน้ำเงินครับเจอกับรัฐพลครับจากสมาคมกีฬาจังหวัดตรังครับ ยกที่สามครับ อ่าเอาละครับ โอ้ต้องระวังครับโอ้กระแทกหมัดหมัดหน้าดี